สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนสำหรับเพื่อนๆที่ขอกันเข้ามานะครับผมอยากให้ผมรีวิวตัวที่ผมเล่นประจำนะครับผมตัวนี้ผมก็เล่นประจำนะครับผมผมก็ได้ถือรหัสประมาณสิบกว่ารหัสที่ผมมีนะแต่ว่าตัวนี้ผมก็จะเล่นบ่อยมากนะครับผมเพราะว่าส่วนมากก็จะมาเล่น M P A D นะครับผมอีกตัวหนึ่งผมจะไม่มี M P A D นะอันนั้นจะของเยอะกว่าตัวนี้นะผมเนี่ย ก็จะ สถิติก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แบบสวยหรูอะไรมากมายนะก็ไม่ได้แบบ โหดอะไรมากมายนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะเล่น M P A D นะครับผมทำมาเล่น ไอ ดี ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆนะผมก็จะพาเข้ามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเนี่ย ก็จะมีที่ติดบนหัวนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสิบปี ที เอส นะครับผม ไอ ดี ก็ประมาณต้องเล่นประมาณเจ็ดปีขึ้นไปนะ นะครับผมก็จะได้รับมานะครับผมในกิจกรรมตอนนั้นนะครับผมตอนนี้ไม่ได้นะครับผมเพื่อนๆ ก็ใครที่เล่นนานๆก็จะได้อยู่แล้วนะครับผม ส่วนที่ผมใส่ Emblem นะครับผมผมก็ใส่ Emblem ไปของตัวนี้นะครับผมสะสมปืนให้ครบอ่าหกชิ้นนะก็จะได้มาเนี่ยครับผมป้ายก็มีประมาณนี้นะผม เอ เค เอ็ม สี่ นะครับผม พี จี นะครับผมแล้วก็ป้ายทองนะ เอ็ม สี่ ทองอันนี้เงินนะครับผม พี จี ทองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมที่ผมได้ใส่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมที่ผมเล่นตัวนี้นะ ตัวนี้ผมก็เล่นบ่อยนะครับผมเพื่อนเนี่ย ก็จะอยู่ข้างหลังก็มีอันนี้แค่สเปรย์เฉยๆนะครับผมเพื่อนๆพอได้ฉีดแบบสนุกสนุกนะครับผมแล้วก็ของที่เราต้องมีนะครับผมเปลี่ยนอาวุธไว้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ของตีบวกนะครับผมแล้วก็ของไว้ไว้เล่นแบบเปิดเล่นแบบขำๆแล้วกันนะครับผมถ้าอยากจะเปิดนะแต่ส่วนมากผมไม่เปิดสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นของระเบิดนะครับผมออรูล่านะผมแล้วก็ของโรสนะครับโรสพิงนะก็ออรูล่า smoke นะครับผม อันนี้ก็ smoke กับแฟตนะครับผมเพื่อนเนี่ย แล้วก็ Apple อ่า Season Pass นะครับผมเพื่อนโคตรสวยเลยปืนกระบอกอันระเบิดนี้ครับผมพูดผิดนะ <laughs> นะครับผมก็เป็นโซนมีดนะครับผมก็เป็นมีดทองนะครับผมเก้าปี ที เอส นะครับผมอันนี้ก็ได้มาฟรีนะครับผม อ่าของ สองพันสิบสี่ นะก็สนับเงินฟรีเหมือนกันนะขวัญทองก็ฟรีนะครับผมครบเซต อันนี้ก็ได้มาฟรีนะครับผมดิสโก้ก็ได้มาฟรีสีทองนะก็มีดอันนี้เติมเอานะได้ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ แล้วก็ได้มีดนี้มาห้าสิบบาทนะพีเรทนะครับผม นะครับผมปืนพกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในเดพาราโดพีเรทนะก็เนี่ยครับผม ที่ผมชอบใช้อยู่นะครับผมผมก็ใส่ครบสี่ช่องเลยนะเนี่ยบาเลสต้าทองมีสองนะครับผมแล้วก็ เอ็ม เก้าสี่ห้า นะครับผมก็จะมีสองกระบอก แล้วก็ปืนอ่าปืนพกนะครับผม ห้าดาวนะ แล้วก็อ่าพกคู่มีอยู่ห้ากระบอกนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ปืนปืนพกทองนะครับผมแร่ๆที่เขาว่ากันนะครับผม <laughs> นะครับผมก็มีประมาณนี้แล้วก็ปืนเหมือนแมกนัมนะครับผมฮีโร่นะครับผมแล้วก็ ปืนพกคู่นะครับผมเอ็กมัดนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับปืนปืนพกนะก็ เนี่ยครับผมเพื่อนๆมีอยู่สองกระบอกแล้วก็เก็บเสียงคาสิโนนะครับผม ปืนพกเก้ารูนะครับผมกากากกระบอกนี้นะ นี่นะครับผมก็มาดูอ่าโซนของปืนหลักนะส่วนมากผมจะเล่น เอ็ม สี่ เงิน ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเพื่อนเนี่ยก็ ไอ ดี นี้ก็ไม่ไม่ได้มีของอะไรเยอะนะครับผม ส่วน สาม ดาวนะครับผมมีอยู่ ห้า กระบอกนะครับผมไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรเยอะแยะนะครับผมแล้วก็ เอ็ม สิบหก เอ สอง นะครับผม ที่ผมชอบเล่นนะแล้วก็ เค ทู นี่ก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เอ็ม สี่ เงิน หนึ่ง ดาวครับผมก็มาอีกแล้วครับผมสี่กระบอกครับผม ไม่รู้ว่าเล่นครบไหมไม่ครบแน่นอนอยู่แล้วครับผมแล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับผม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แบบครับผมแล้วก็ปืน อาร์ค เอ สาม นะครับผมแล้วก็ ปืนโกสกรานะครับผมผมก็ได้มี สอง กระบอกนะครับผมแล้วก็เก็บเสียง X มัดนะครับผม เอ็ม ซี หนึ่ง Phoenix นะครับผมเนี่ยอีกหนึ่งกระบอกที่ผมชอบเล่นนะครับผมสกา H นะครับผม โคตรสวยแล้วก็สกา H ทองนะครับผมเพื่อนที่เล่นประจำนะครับผมแล้วก็กาลิวคาโมเก็บเสียงนะครับผมเพื่อนๆ เอ เค แล้วก็ เอ็ม สี่ Akuma นะครับผม ฟาร์มาด เอส เอส นะครับ ทู นะครับผม เอส ทู ใช่ไหม นะครับผมเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ เอ เค นะครับผม แล้วก็ Tango เก้า ปีนะครับผมเพื่อนสวยๆนะครับผมแล้วก็ เอ เค เก็บเสียงแบบมีพันผ้าด้วยนี่ก็สวยมากนะครับผมเพื่อน นี่นะครับผม อ่า เอฟ อาร์ เอฟ ทู นะครับผมสีแดงสวยๆนะแล้วก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผม Predator สาม กระบอก เอ เค สอง กระบอกแล้วก็ พี จี วัน หนึ่ง กระบอกครับผม มันซ้ำกันนะผมโรด พี จี นะครับผมเพื่อนๆนี่ แล้วก็ เอ เค นะครับผม เจ็ด ปีแล้วก็ เอ็ม สองร้อย เจ็ด ปีนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย เอ็ม สี่ Casino นะครับผมเพื่อน นี่นะครับผม อันนี้ก็ครบเซตเลยนะครับผม เอ เค P rate นะครับผม เอ็ม สองร้อย P rate นะครับผม ก็ เอฟ เอ็น นะครับผมกระบอกนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆก็ปืนคู่นะครับผม มาครับผมต่อไปก็เป็นปืนคริสนะครับผม Inferno นะครับผม อันนี้ก็คือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส เอ ทู ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี อ่าที่ผมเล่นประจำนะครับผมก็ส่วนมากก็เล่นแค่ M M Pad นะครับผมแล้วก็ปืนอื่นก็เอามาเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อนก็คลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวตัวหลักละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ